เพื่อไทยฟุ้งเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเศรษฐา นะครับนั่งนายกรัฐมนตรีแน่นอนเผยรู้อยู่แล้วก้าวไกลไม่โหวตให้แน่นอนครับว่าวันนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยจากที่ข้อมูลออกมาเนี่ยก็มั่นใจว่าได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเพราะว่าตามข่าวที่ออกมาตอนนี้ก็ได้มีการตกลงกับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคประชังพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วและก็น่าจะแบ่งเก้าอี้กันลงตัวเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับว่าเพื่อไทยทำสำเร็จที่ไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ประชาชนนะครับได้ฝังกบเผด็จการรัฐประหารเรียบร้อยไปแล้วแต่เพื่อไทยก็ยังไปเอานะครับพรมแดงไปปูเชิญนะครับเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ต้องการแต่เพื่อไทยทำเพื่อตัวเองนะครับ เพราะเพื่อไทยอยากเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นอยากเป็นนายกรัฐมนตรีจนต้องยอมทำตามนะครับที่สวสั่งนะครับยอมอยู่ใต้อำนาจสวยอมทำตามคำสั่งสวนะครับสวมาจากไหนครับสวก็มาจากเผด็จการรัฐประหารเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผลของการเลือกตั้งออกมานะครับเป็นผลบวกกับฝ่ายเผด็จการรัฐประหารแน่นอนครับสวก็จะยกมือโหวตให้นะครับแบบเขาเรียกพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับเป็นผลลบกับทางฝ่ายเผด็จการรัฐประหารนั่นก็คือเป็นผลนะครับก็คือการเลือกตั้งออกมาเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายชนะฝ่ายที่ประชาชนนะครับต้องการให้เปลี่ยนแปลงเป็นฝ่ายชนะเนี่ยนะครับสวเหล่านี้ก็จะทำการนะครับขัดขวางเพื่อไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลไปได้เพื่อไม่ให้การเป็นนายกรัฐมนตรีผ่านไปได้แล้วก็ไปบีบเอาบังคับพรรคที่กระหายนะครับอยากเป็นรัฐบาลพรรคที่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณอยากเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องมายอมมาเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารคุณต้องยอมนะครับถ้าวันนี้นะครับถ้าคุณจะเป็นรัฐบาลนะครับแล้วคุณเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าคุณส่งแคนดิเดตนายกคนไหนมาก็แล้วแต่ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ คุณจะไม่สามารถเป็นนายกได้นะครับสวจะไม่โหวตให้เด็ดขาดเพราะเนื่องจากสวไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลนะครับเข้าไปเป็นรัฐบาลเพราะถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลเนี่ยฝ่ายเผด็จการรัฐประหารจะต้องมีผลแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทุจริตคอร์รัปชันโกงกินส่วยหรือนายทุนผูกขาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะปราบทุนผูกขาดปราบทุจริตคอร์รัปชันโกงกินส่วยต่างๆเยอะแยะมากมายนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้สวก็เลยนะครับนะครับส่งเสียงไปที่พรรคเพื่อไทยว่าวันนี้อยากเป็นรัฐบาลใช่ไหมถ้าอยากเป็นรัฐบาลก็ต้องทำตามที่สวต้องการแล้วเดี๋ยวสวจะโหวตให้และณวันนี้ก็เป็นไปตามนั้นครับเพราะว่าเพื่อไทยเองได้ไปเป็นนะครับนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจนะครับเผด็จการรัฐประหารทั้งยวงเนี่ยกลับมามีอำนาจวันนี้บอกว่าเป็นรัฐบาลพิเศษเป็นเป็นการสลายขั้วยึดอำนาจผมบอกเลยมันไม่ได้รัฐบาลพิเศษเลยครับรัฐบาลหน้าตาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านให้เท่านั้นเอง วันนี้เพื่อไทยยอมไปอยู่ใต้อุ้งตีนเผด็จการรัฐประหาร ยอมทำตามคำสั่งเผด็จการรัฐประหาร ยอมให้เผด็จการรัฐประหารจูงจมูกไปทางไหนก็ได้ นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยทำในความรู้สึกของประชาชนในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่พรรคเพื่อไทยทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองทำเพื่อพรรคตัวเองเท่านั้น แล้วมาอ้างประชาชนว่าเอ้ยต้องทำแบบนี้ เพราะมันถึงทางตันแล้วมันไปออกไม่ได้ มันไม่มีทางไปจริง ๆ แล้วทางที่จะไปมันมีเยอะแยะ แต่เพื่อไทยไม่เลือกเพราะอะไรครับ เพราะทางที่จะไปมันเป็นทางที่เป็นฉันทามติของประชาชน เป็นทางที่ประชาชนเลือก และเป็นทางที่ประชาชนต้องการ แต่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการครับพรรคเพื่อไทยต้องการจะเป็นรัฐบาลให้ได้เร็ว ให้ได้ด่วนนะครับไม่สนใจนะครับ เพราะทางนั้นประชาชนเป็นคนเลือกนะครับ ผลประโยชน์มันตกอยู่ที่ประชาชนทุกอย่างมันตกที่ประชาชน มันไม่ได้ตกที่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยต้องการที่ผลประโยชน์ให้ตกกับพรรคตัวเอง และผลประโยชน์ให้ตกกับตัวเอง และตอนนี้ก็น่าจะเป็นการที่แน่ชัดแล้วว่าน่าจะตกลงเรื่องของการแบ่งเก้าอี้แบ่งเค้กอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าจากการที่ ทางพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าเอ้ยยังไม่มีการตกลงเรื่องเก้าอี้ยังไม่ได้มีการตกลงก็ขอรอให้โหวตไปก่อน แต่นะครับพรรคร่วมแต่ละพรรคออกมาบอกหมดแล้วว่าตอนนี้ตัวเองพรรคตัวเองได้อ่าได้ได้โควต้านะครับกี่เก้าอี้กี่รัฐมนตรีออกมาบอกหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยได้ทำสำเร็จแล้วครับโดยการที่ไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจไปเชิญให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจทั้งทั้งที่นะครับประชาชนได้ฝังกบไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก แล้วณวันนี้นะครับเพื่อไทยฟุ้งได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเศรษฐาทวีสินนั่งนายกรัฐมนตรีแน่นอนเผยรู้อยู่แล้วว่าก้าวไกลเนี่ยจะไม่โหวตให้ เพื่อไทยฟุ้งได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเศรษฐานะครับทวีสินนั่งนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับเผยรู้อยู่แล้วก้าวไกลไม่โหวตไร้ปัญหาพรรคร่วมขอแบ่งเค้กก่อนโหวตรับไม่พร้อมนะครับส่งเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดระยองไม่พร้อมครับ ไม่พร้อมหรือไม่กล้าสู้ไม่พร้อมหรือไม่กล้าส่งส่งส่งสู้นะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่พรรคเพื่อไทยมีการประชุมสสพรรคนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคนายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรคพร้อมนายเศรษฐาทวีสินและนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่ได้เข้าร่วมประชุมเนื่องจากอยู่ในระหว่างเดินทางกลับมาจากการเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่นครดูไบสหรัฐสหราชอาหรับสหรัฐนะครับอาหรับ เอมิเรตส์ นายแพทย์ชลน่านกล่าวเปิดประชุมด้วยการให้กำลังใจสสทุกคนเนื่องจากขณะนี้มีมวลชนนะครับที่สนับสนุนและคัดค้านการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยขอให้ทุกคนอดทนและให้กำลังใจสสทุกคนเพื่อตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชนต่อไป จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนายแพทย์ชลน่าน นายภูมิธรรมนะครับและนายประเสริฐแถลง ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากการประชุมสสพรรคโดยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าได้แจ้งข้อสรุปนะครับวันเลือกนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมสสว่าอาจจะเป็นวันที่ สิบแปด หรือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาซึ่งพรรคเพื่อไทยเองนะครับอยากได้วันที่ สิบแปด สิงหาขณะที่นะครับพรรคเพื่อไทยมีเสนอ มีมติเสนอ ชื่อนายเศรษฐาเป็นผู้ซึ่งสมควรได้รับการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งสสพรรคเพื่อไทยทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงจะยกมือให้พร้อมโดยพร้อมเพรียง ขณะนี้พรรคร่วมอื่นมีความเห็นสอดคล้องในทางทิศเดียวในทิศทางเดียวกันและเชื่อว่าจะมีเสียงสสและสวเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงที่จะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านกล่าวอีกว่าสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดระยองนะครับพรรคเพื่อไทยจะไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งลงแข่งซ่อมเพราะเราประเมินสถานการณ์ข้อเท็จจริงเสียงสนับสนุนความต้องการความพร้อมในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะส่งลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมได้และอาจเห็นแย้งกันในมติของการเมืองในพื้นที่นะครับรวมทั้งเราได้คะแนนมาเป็นอันดับสี่จากการเลือกตั้งนะครับครั้งที่ผ่านมาดังนั้นนะครับโอกาสที่เราจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนั้นยากแน่นอนครับไม่ได้อยู่แล้วรู้ตัวดินะครับเมื่อถามถึงท่าทีนะครับต่อพรรคก้าวไกลที่มีมติไม่โหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเราไม่ได้มีท่าทีอะไรต่างฝ่ายต่างมีความคิดเราเคารพไม่ก้าวล่วงในมติการเมืองทางการเมืองยืนยันว่าเราทำงานได้กับทุกพรรคนะครับส่วนจะมีความขัดแย้งหรือแตกแยกกันนั้นยืนยันว่าไม่มีเมื่อถามว่า เป็นไปตามที่ประเมินไว้หรือไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะมีมติเช่นนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าตั้งแต่การพูดคุยวันที่สองสิงหาและที่นางสาวแพทองธารยกคณะไปคุยกับพรรคก้าวไกลครั้งล่าสุดเราประเมินสถานการณ์มาตลอดว่าพรรคก้าวไกลมีท่าทีเป็นอย่างไรเมื่อพรรคก้าวไกลขอไปดูท่าทีครับของประชาชนและสมาชิกพรรคดังนั้นเรา จึงเห็นว่าโอกาสที่พรรคก้าวไกลยกมือโหวตให้เป็นไปได้ยากก็รู้อยู่แล้วนะครับยังไงกับประชาชนก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับยังไงพรรคก้าวไกลเขาก็เชื่อประชาชนครับเขาทำตามมติของประชาชนครับไม่เหมือนกับพรรคก้าวพรรคเพื่อไทยครับทำตามของตัวเองไม่สนใจประชาชนไม่เห็นหัวประชาชนมันก็เป็นเรื่องปกติที่พรรคก้าวไกลนะครับเมื่อไปถามประชาชนประชาชนก็ได้แสดงออกมาและก็แสดงจุดยืนอยู่แล้วประชาชนไม่ได้อ้ำอึ้งเหมือนพวกนักการเมืองประชาชนเขามีอะไรเขาพูดกันตรงๆเขาบอกกันตรงๆแสดงความคิดเห็นกันตรงๆวิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆแสดงออกกันตรงๆไม่เหมือนพรรคการเมืองครับตลบตะแลงปิ้นป้อนนะครับพูดไปทางนู้นทีพูดไปทางนี้ทีกระล่อนไปทางนู้นทีกระล่อนไปทางนี้ทีนี่คือพรรคการเมืองแต่ประชาชนไม่ใช่ครับนายภูมิธรรมกล่าวถึงเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกนะครับพรรคเพื่อไทยว่าเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงหรือไม่ว่ายืนยันเสียงเกินแน่นอนส่วนวันที่สิบแปดสิงหาหรือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาที่โหวตนะครับที่จะโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นวันใดเชื่อว่าได้นายกรัฐมนตรีและพร้อมตั้งรัฐบาลทันทีมั่นใจว่านายเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีและตั้งรัฐบาลได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยา เมื่อเมื่อถามว่าเสียงที่บอกว่าเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนั้นมีพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่ได้หารือกันอย่างเป็นทางการแต่ได้พูดคุยถึงความคืบหน้าเรื่อยๆส่วนกรณีพรรคร่วมขอให้แบ่งกระทรวงให้ชัดเจนก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นปัญหาเพราะจากที่สื่อถามว่ากังวลหรือไม่นั้นการพูดคุยกับหัวหน้าพรรคต่างๆเท่าที่ตนเห็นทุกอย่างเรียบร้อยดีแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้นะครับก็ทำตามที่นะครับทางสวสั่งทำตามที่ฝ่ายเผด็จการรัฐประหารสั่งแน่นอนครับก็ขอให้ได้เป็นรัฐบาลขอให้ได้เข้าไปเป็นขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีขอให้ทำตามที่พรรคต้องการนะครับส่วนประชาชนจะเป็นไงก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงไม่น่าจะแปลกละครับที่ยังไงก็ต้องได้นะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผ่านแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้การบริหารงานของพรรคเพื่อไทยจะได้ราบรื่นไปหรือเปล่าเพราะประชาชนคงจะไม่ได้นิ่งนอนใจหรือประชาชนคงไม่ได้ลืมหรือประชาชนคงจะเงียบแน่นอนครับว่าประชาชนอาจจะไม่ได้ลงประท้วงลงถนนเพราะผมบอกเลยเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปลงถนนไม่จำเป็นต้องไปท้วงไม่ไม่ต้องเป็นอะไรครับแต่เราใช้โลกโซเชียลนะครับกระหน่ำเข้าไปนะครับ วิพากษ์วิจารณ์นะครับกดดันนะครับทำทุกอย่างนะครับยังไงก็แล้วแต่ให้มารู้ไปว่าวันนี้จะบริหารงานได้โดยบนเสียงกลด่าของประชาชนไปถนัดไปทางไหนก็มีแต่คนประท้วงไปทางไหนก็มีแต่คนโห่ไร่ อยู่ได้ก็แล้วแต่นะครับและก็อยากจะบอกเลยว่าถ้าวันนี้ถ้าจะให้ดีนะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลของเพื่อไทยไปลงพื้นที่ที่ไหนก็ให้คุณพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยไปลงพื้นที่ด้วยไปพร้อมกันวันเดียวกันเวลาเดียวกันเลยจะได้รู้กันไปเลยว่าวันนี้ประชาชนต้องการอะไรและสภาพมันจะเป็นไงวันนี้ในเมื่อเขาเล่นเกมการเมืองแบบนี้เราก็ต้องเล่นการเกมการเมืองแบบนี้กับแน่นอนครับก็มีข่าวออกไปด้านหนึ่งมีข้อมูลออกไปด้านหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมนะครับพรรคเพื่อไทย ถึงได้เล่นเกมนะครับนี้และเล่นเกมนี้เพื่ออะไรซึ่งแน่นอนครับว่ามีข้อมูลออกมาอย่างนี้ครับว่าเกมสองหน้าทักษิณผสมขั้วพรรคลุงนะครับฟรีโหวตไม่มีในโลกก็คือว่านะครับจากที่พรรคเพื่อไทยออกมานะครับบอกว่าเอ้ยมันเรื่องเนี้ยไม่มีการเรื่องของเก้าอี้ไม่มีการลงไอ้นี่ก่อนมันเป็นการเรียกว่าเอ้ยจะโหวตให้ฟรีๆในการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก้าวไกลผลักทักษิณรวมขั้วพรรคลุงนะครับหน้าฉากส่งภูมิธรรมกับประเสริฐเล่นเกมสองหน้านะครับ ของจริงนะครับโหวตฟรีไม่มีในโลก เขี้ยวบวกเก๋าทักษิณเจรจาหลังม่านนะครับหน้าฉากส่งภูมิธรรมกับประเสริฐอ่ะเล่นเกมสองหน้าของจริงนะครับโหวตฟรีไม่มีในโลกเพื่อไทยใช้ต้นทุนสูงจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐาบวกพรรคสองลุงเพื่อได้เสียงสวหนุนตั้งเป้าโหวตรอบเดียวจบ วันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับผ่าน วิดีโออินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ ผ่านนะครับสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเช็คอินอยู่ที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พร้อมข้อความระบุว่า พาคุณพ่อนะครับมาหาหมอตาค่ะโดยภาพทักษิณเข้าพบกับแพทย์เพื่อรับการตรวจสายตานะครับวันเดียวกันอุ๊งอิ๊งได้แชร์คลิปความยาวหนึ่งนาทีจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ account ที่มีการโพสต์คลิปนี้ไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของทักษิณเป็นเรื่องราวของทักษิณและคนในครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งนะครับจบคลิปเป็นภาพที่ทักษิณกลับเมืองไทยและกลับแผ่นดินเมื่อปีสองห้าห้าหนึ่ง ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทักษิณชินวัตรจะกลับไทยในช่วงหลังการโหวตนายกรัฐมนตรีและมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วสำหรับความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยมาจนถึงวันนี้แกนนำสายตรงทักษิณค่อนข้างมั่นใจว่าเศรษฐาทวีสินจะได้รับความเห็นชอบนะครับจากที่ประชุมสภาด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยยังยืนยันเหมือนเดิมจะมีการพูดคุยเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังการโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกเมื่อเรียกนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วจึงจะมีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งครับทั้งสองคนนี้ครับทั้งประเสริฐรวงทองแล้วก็ภูมิธรรมพูดอย่างนี้แต่ดูพรรคร่วมครับรู้หมดแล้วครับว่าพรรคของตัวเองจะได้ตำแหน่งกี่ตำแหน่งได้เก้าอี้กี่เก้าอี้มันคือการตกลงหลังแล้วครับถ้าตกลงหลังแล้วพรรคที่เข้ามาร่วมเขาจะรู้ได้ยังไงครับ วันนี้ทำไมโกหกไม่แนบเนียนครับทำไมปิ้นป้อนได้ขนาดนี้ครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่าวันนี้คำพูดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเพื่อพรรคเพื่อไทยไม่เคยคิดจะพูดความจริงกับประชาชนจะหลอกลวงประชาชนอยู่อย่างนี้จะตลบตะแลงปิ้นป้อนกับประชาชนอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหม ดูเหมือนว่าแกนนำของพรรคร่วม หลายพรรคไม่สนใจถ้อยคำแถลงของประเสริฐจันทร์นวลทองและรู้สึกว่าโหวตฟรีไม่มีในโลกและมีเงื่อนไขนั่งกระทรวงเดิมไม่ได้ที่สำคัญการเจรจาหลังบ้านระหว่างคนแดนไกลกับตัวแทนพรรคขั้วรัฐบาลเดิมนั้นสามารถปิดดีลได้เกือบทุกพรรคแล้วนะครับอย่างเช่นอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการจัดสรรเก้าอี้นายกรัฐมนตรีว่าเบื้องต้นน่าจะได้สี่บวกสี่คือสี่รัฐมนตรีนะครับว่าการและสี่รัฐมนตรีช่วยว่าการซึ่งเป็นไปตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ นะครับทำไมพรรคร่วมรู้ล่ะครับแต่บอกว่าเฮ้ยให้ให้ได้นายกไปก่อนวันนี้บอกแล้วไงว่านักการเมืองพรรคเพื่อไทยตอนนี้นะครับแล้วเป็นแกนนำเนี่ยไม่คิดจะพูดความจริงกับประชาชนจะตลบตะแลงโกหกหลอกลวงประชาชนไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคิดว่าประชาชนไม่ได้กินข้าวหรอครับคิดว่าประชาชนรู้เท่าไม่ไม่เท่าทันเลยครับวันนี้ประชาชนเขารู้นะครับแต่เขาอยากรู้ว่าวันนี้คุณจะหน้าด้านไปถึงไหน นะครับคุณจะเป็นนักการเมืองที่กลับตัวกลับใจได้บ้างหรือเปล่าหรือคำพูดไหนของคุณที่จะสามารถที่ว่าเฮ้ยจะกลับตัวกลับใจนะครับเป็นคนดีพูดความจริงบ้าง ก็รออยู่นะครับ หรือถ้าจะตลบตะแลงต่อไปก็ไม่เป็นไรครับประชาชนจะรอดูไปเรื่อยๆว่าพวกคุณจะตลบตะแลงเนี่ยนะครับโกหกหลอกลวงประชาชนไปได้จนถึงเมื่อไหร่ตราบใดทักษิณยังต้องการจะกลับบ้านมาเลี้ยงหลานตราบนั้นเพื่อไทยก็ยากที่จะปฏิเสธข้อต่อรองจากนะครับพรรคอันดับสามและพรรคลุงลุงทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ แผนกลับบ้านนะครับแผนเลื่อนการกลับบ้านของทักษิณน่าจะรอให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วและมีการโปรดเกล้านะครับนายกรัฐมนตรีและครม.ชุดใหม่เหนืออื่นใดคนแดนไกลก็ต้องรู้ว่าใครจะมาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางกลับประเทศต่อเนื่องไปจนถึงนะครับรัฐมนตรีนะครับกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีมหาดไทยรวมถึงทักษิณถูกคุมขังตามคำพิพากษาของศาลในคดีถึงที่สุดแล้วก็ต้องไปอยู่ในฟาร์มดูแลของกรมราชทัณฑ์การจัดชั้นนักโทษเกณฑ์ลดโทษหรือแม้แต่การถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษมีรายงานข่าวจากเพื่อไทยว่าจะมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะเข้าไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงหนึ่งและอยู่ในการปฏิบัติการพาทักษิณกลับบ้าน โหวตโควต้ารัฐมนตรีสำหรับความคืบหน้าแบ่งโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีและใช้สูตรเก้าสสต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีโดยพรรคเพื่อไทยคงจะได้เก้าอี้กระทรวงสำคัญนะครับอย่างคลังมหาดไทยคมนาคมพลังงานเกษตรนะครับ ต่างประเทศพาณิชย์และศึกษาธิการพรรคภูมิใจได้สี่โควต้ารัฐมนตรีสี่รัฐมนตรีช่วยนะครับส่วนจะได้สาธารณสุขคมนาคมและการท่องเที่ยวและกีฬาเหมือนเดิมหรือไม่คงต้องเจรจากันอีกหลายรอบพรรคพลังประชารัฐได้สองนะครับรัฐมนตรีว่าการและสามรัฐมนตรีช่วยมีข่าวจะขอเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็แรงงาน พรรครวมไทยสร้างชาติได้สองรัฐมนตรีว่าการสองรัฐมนตรีช่วยอาจได้เก้าอี้นะครับรัฐมนตรีช่วยเพิ่มอีกหนึ่งซึ่งคาดว่านะครับพลังงานน่าจะเป็นของเพื่อไทยแต่แต่อาจกระทรวงหลักนะครับ มาทดแทนนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาได้หนึ่งรัฐมนตรีว่าการต้องลุ้นจะได้กระทรวงเดิมหรือไม่เพราะมีข่าวว่าคนแดนไกลอยากให้ย้ายไปอยู่กระทรวงใหม่กล่าวถึงที่สุดเพื่อไทยก็ต้องการดึงพรรคลุงนะครับทั้งสองพรรคเข้ามาร่วมรัฐบาลเพราะได้ลุงก็ได้สวออกมาโหวตให้อีกร้อยกว่าเสียง ยิ่งก้าวไกลมีมติเอกฉันท์ไม่โหวตให้เศรษฐาก็เหมือนกับผลักดันให้เพื่อไทยย้าย ย้ายไปอยู่ขั้วอนุรักษ์นิยมเต็มตัวนะครับไม่ได้ผลักดันหรอกครับเขาต้องการจะไปอยู่อยู่แล้วเพื่อไทยต้องการจะไปอยู่นะครับขั้วอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วและไปอยู่เป็นนะครับอุ้งตีนไปอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการรัฐประหารอยู่แล้วเขายอมทำตามเผด็จการรัฐประหารอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไปอยู่ถึงแม้กระทั่งว่าวันนี้แม้กระทั่งก้าวไกลเขาบอกว่าจะโหวตให้สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเอาพรรคพวกนี้มา มาร่วมรัฐบาลมาอยู่ด้วยแล้วเพราะยังไงครับเพราะยังไงเขาก็ต้องเอาเรื่องของสวมาด้วยและบอกได้เลยครับว่าวันนี้ก็ดูกันแล้วกันครับว่าหลังจากถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แล้วจะเอาทักษิณชินวัตรกลับบ้านหรือว่าจะส่งลูกสาวนะครับกลับไปอยู่ด้วยที่ต่างประเทศก็คงต้องรอดูกันเพราะวันนี้มันจะกลายเป็นแรงบวกแทนที่วันนี้คนอยากจะต้อนรับทักษิณกลับบ้านมันกลับมีคนที่ไม่อยากให้ทักษิณกลับมาและมีคนที่ไม่ชอบเพื่อไทยออกมาอีกเยอะแยะมากมายผมบอกเลยครับว่างานนี้อย่าคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นรัฐบาลคุณมีอำนาจและคุณอยากจะทำอะไรก็ได้เพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับว่ายุคนี้คือยุคของโลกโซเชียลยุคที่มีการเปิดโปงเปิดเผยข้อมูลต่างๆออกมาในโลกโซเชียลแบบดิบๆแบบไม่มีการตัดต่อแบบไม่มีการแต่งเติมเสริมเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าวันนี้การที่ได้แค่จัดตั้งรัฐบาลแล้วคุณจะได้กลับบ้านแบบสะดวกโยธินโดยที่ไม่มีคดีติดตัวเพราะแน่นอนครับประชาชนคงจะไม่ยอมหรอกครับว่าจะให้คนที่ถูกดำเนินคดีกลับมาแบบไม่โดนดำเนินคดีมันจะเป็นไปได้ไงวันนี้บอกเลยครับว่าสำหรับผมมุมมองของผมนะครับว่าวันนี้ทักษิณอาจจะไม่ได้กลับบ้านแถมตระกูลชินวัตรอาจจะอยู่ในประเทศไม่ได้ถ้าขืนเดินเกมแบบนี้และทำแบบนี้เพราะวันนี้อย่าดูถูกพลังมวลชนอย่าดูถูกพลังของประชาชนสุดท้ายแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่หวังแน่นอนนั่นก็คือตระกูลชินวัตรจะออกไปจากประเทศแล้วพร้อมกับธุรกิจของตระกูลชินวัตรในประเทศอาจจะต้องตกเป็นของแผ่นดินด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ผมพูดและวิเคราะห์เอาไว้เฉยๆส่วนจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองผมจากข่าวที่เกิดขึ้นจากข้อมูลต่างๆนานาแต่ที่แน่ๆวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพรรคเพื่อไทยว่ากรุณาพูดความจริงกับประชาชนบ้างนะครับอย่าตลบตะแลงอย่าปิ้นป้อนอย่าหลอกลวงประชาชนอีกเลยนะครับวันนี้ถ้าจุดยืนคุณอยากจะไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารคุณก็พูดมาเลยว่าคุณไม่สนใจประชาชนคุณไม่เห็นหัวประชาชนคุณจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้คุณจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้โดยถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ยอมไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารคุณคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องทำตามคำสั่งสวคุณต้องทำตามความต้องการสวคุณต้องไปอยู่ใต้อุ้งตีนเผด็จการรัฐประหารคุณต้องรับไปรับใช้เผด็จเผด็จการรัฐประหารคุณก็พูดออกมาเลย ว่าวันนี้คุณเองไม่ได้สนใจประชาชนคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนคุณไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติแต่คุณทำเพื่อพรรคตัวเองคุณทำเพื่อพวกพ้องตัวเองคุณต้องการอยากเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณทำทุกอย่างคุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนก็บอกกับประชาชนมาตรงๆเลยเพราะยังไงประชาชนก็ทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องมาโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนพูดไปทางนู้นทีพูดไปทางนี้ทีตลบตะแลงตรงนู้นทีประชาชนเขารู้ประชาชนเขาจับได้นะครับ ประชาที่ประชาชนเขาออกมาเนี่ยหลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยประชาชนเขาก็อยากจะรอดูเหมือนกันว่าเมื่อไหร่คุณจะพูดความจริงสักทีเมื่อไหร่คุณจะอ่าหมดความด้านสักทีหนึ่งเมื่อไหร่คุณจะละอายใจในสิ่งที่คุณพูดในสิ่งที่คุณกระทำบ้างสักทีวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เหลือศรัทธาไว้ให้กับประชาชนเลย พรรคเพื่อไทยนะครับก็เหมือนกับพรรคการเมืองที่เป็นขยะนะครับสำหรับประชาชนนะตอนนี้คนอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นไงแต่สำหรับผมนะครับพรรคเพื่อไทยตอนนี้คือพรรคขยะของประชาชนหรือของผมมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ